ใช่
เราเล่นซิ่งแฮกต่อ
นี่แม่งแบบโอ้โห
โอ้
โอ้โหมันเล่นเล่นเล่น
แม่งเตรียมมาเมื่อวาน
นี่เลยมึงก็กูเล่นฟรีเลย
โอ้ โห โอ้โหกดทีเดียว
เฮ้ยมันไม่มีแท้งเว้ย
กดแล้วกู
มันไม่มีแท้ง
นี่ไงกูเลยเล่นเล่นฟินไงปอๆทั้งนั้นเลย
ปอปอกินนิ่มเลยอย่างเงี้ย
กินนิ่ม
แล้วก็แพ้เป็นตาย
ถ้าเกิดแพ้นี่รู้เลยนะ
ยิ่งไม่มี skill แก้ทาง
ไอ้เหี้ย
แ
ไม่เรื่อง
<laughs>
ม่ง
พออะ
หมีเล่นโซติดเลย
สตันนะสตันนะสตันเลยสตัน
ไม่เขาจะเล่นบัตรเตอร์ โอ้
มึงนี่ฝั่งเราก็แม่งก็ไม่มีแทง
ไม่อยากแทงไงเราเทพซ่าเว้ย
ประเด็นคืออะไรวะ
007
มังกี้มันไม่ได้คอมโบแน่
หมีมังกี้กับทันเดอร์จัดการให้หน่อยดิ
จัดให้
ถ้า skill อะไรก่อนดีไหม
กูจะซูมสะบั้นหันแหลกเลย
เอาบิงหรือว่าจะเอา skill หรือจะเอาอะไรดี
เออหมีเข้าว่านะเว้ยถ้าเกิดหมีไป ulti ใส่มังกี้ตอนมัน combo อยู่มันจะเป็นยังไงวะ
แม่งก็จะไม่แดก
เลือดเหรอไม่ลดเลือดไม่ลด
ใช่เหรอ
ใช่ไม่ลดเขาลองแล้ว
ทำไม ทำไมไม่ลด
ก็ไม่มีตัวดีนะก็
มันอยู่กับที่มันก็แค่โดดไปโดดโดดมา
เฮ้ย
ลงมา
กลับบ้านก่อน
ซ่า มันซ่า
กลับบ้านก่อน
เฮ้ยมันเอาเลยเหรอ
มันซ่าไง
เอาวะล่ะเอาวะล่ะ
มึงซ่าเหรอ ซ่า
เอาวะล่ะ
ซ่า
เอาวะล่ะ
ซ่า ซ่า
เฮ้ยจะแม่งคิวได้
โอ้ได้
หนูซ่าหนู โอ้
เยี่ยม
มังกี้มานาหมดมังกี้มานาหมด
มันได้คือ
มังกี้มานาหมดสตัน
อ้าว
เฮ้ยตัวด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
สตันแล้ว
โอ้โห
เล่นเล่นเล่น
หลบหลบล็อกล็อกหลบ
หมีอีกทีเดียว
เรียบร้อย
สมมุติเผลอ
ทุบเลย
เปล่า
ทุบเลย
ยังมีบิงว่ะโทษที
เอ้ยทันเดอร์ไม่มี mana ไม่มี mana เหรอ
พี่มานะ
ไม่มี mana เหรอ
โอ้ยตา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 ย
ชี้ไม่บวกกูบอกคนชี้ไม่
ไม่
อย่ามังกี้
บวก
ไม่ดีนะมังกี้
เรื่องอะไรเนี้ยมันว่ะ
ชี้ไม่บวก
โอ้เข้าว่ากลับเหอะ
กูบวกคนกูบวกคนกูบวกคน
เฮ้ยเราฟาร์มดีกว่า
<laughs> กลับกลับกลับ
โหดูเขาบวกเลย
อย่า
เบอร์แบบ
หม
ไม่อย่ายุ่งกับกู
ี
อย่ายุ่งกับกู
กลับบ้านแล้ว
แม่งไม่มีของเลย
ช่วยกูด้วย
เปิดมามันเอาเลยเว้ย เฮ้ยลุ้นลุ้น
แม็ก
ช่วยกูก่อน
ลุ้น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  ต้นเก็บลุ้นต้นเก็บลุ้นเออไม่ทันแล้วโอ้ทุบเลยเกอร์ทุบเลย ทุบเลยโอ้ย
อู้อย่างแรง
เฮ้ย
โอ้โหย
ด้านหลังด้านหลัง
ทันเดอร์ทันเดอร์ช่วยทันเดอร์
อีเนี่ยพอหัว
5 ทีดิ้นละมั้ง
หลัง
เกอเล่นเล่นเกอเล่นเอาแล้วกูไม่ลงมาวะ
โอ้
อุ้ยให้ได้ให้ได้เกอเกอเกอสเกาสเกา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 
เตอร์เล่น
เกาเกาเกา
เกาอีก
เกาเป็นวอลโอ้โห
กูเห็นจันเตอร์
กูวาด
ยังไงวะฮะโอ้โห
ยิงมัน
ยังไงเล่ายังไงเล่าเอาอาร์เทอรี่
เอา ซ่า
กินนิ่มอาร์เทอรี่
ซ่าเนี่ยซ่า ผมเกาไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ย ละเกาละเกา
แปลก
มันลงมาเริ่มใหม่เว้ย
ใครมาโหวตเริ่มใหม่วะ
เริ่มอู้บวกนี่แหละยิงแม่งเลย
ครับเชียร์ได้ดีมานานแล้วเว้ยนะทิ้งซักเร็วกว่ามาอีก
1 นาทีเนี่ยนะเว้ย
เดี๋ยว900เฮ้ยเดี๋ยว950เว้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้
ขอลุ้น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 
อยากเกิดได้แต่ ยังไงก็ต้องได้อะ
แม่งมันสนใจ
รู้รู้
เลย
เยดีเจน
มันจะไวไปไหน
เฮ้ยยากูมีรีเจนเอา อะไรวะเสียรีเจนเลย
เหี้ยแม่งโคตรจี้เลย
เฮ้ยเมื่อกี้บวกมันว่ะ
แม่งมาแม่งบวกกันเลย
มาบวกไม่สนใจอะไร
เฮ้ยแต่อย่างนี้มันนะเว้ย
แล้วแม่งตายอย่างเยอะอะประเด็นอะ
เลย ไม่สนใจ
วันเด็น
เฮ้ย
ฟา
คือแม่ง
มันคิว
ร์มเลย
ยังไม่4 นาทีเลย
แค่หนึ่งเองอะ
6-1แล้ว
ใครคิวอะ
มาบวกโอ้ย
ใคร
ค่าเก้าเองค่าเก้าโดนเอง
ได้คิวอะ
เขาได้คิว 3อะ
ค่าคิวศูนย์
ค่าคิวสอง
ค่าคิว
เราเล่นตัวอะไรอ่ะ อะไรพี่แม็กเล่นตัวอะไรแม็กเล่นอยู่
แล้วเขาเป็นคนเปิดด้วยนะเว้ย
เดี๋ยวเรานึงรอโอ้
โอ้โห ไม่ได้แล้วเอ้า ไอ้เกอร์ นั่นตายเลยเพราะเกอร์อะ นี่ไง
ตอนล้อมันเลยล้อมันยิง
พอเหอะนี่ อือหือสวย
ยังไงเล่าไม่ได้วินวอล์กหรอกนายเอา เอ้ยวาดวาด
หวานฟ้าใช่
ว้าว
ประเด็นเลยแม่งไม่ยอม
ใครเขาไปวินวอล์กใครเขาวินวอล์กเอา ทันเดอร์ทันเดอร์อยากซ่า
เอาหวานฟ้าหน่อยไหมพวกเรา
ประเด็นคือว่าเลือดกูเหลือน้อยนิดมากเลย
ได้ ดิ้นนะดิดิ้นนะดินายดิ้นนะดิ
โอ้ แล้วยิงแม่ง
อ่ะ
ลิงเหรอลิงเหรอ
ปาไม่ฆ่าเลยวันนี้วะเขาได้มีเลือด
เกอร์ทำอะไรเนี่ยโอ้ตายแล้วเกอร์แจก
เข้าไปเพื่อคิวเลย
เจอแจก
อุ้ยใครเขา skill ไม่โดน
กินน้ำ
บอกตรงว่าทีมเราอาจจะชนะได้เว้ย
ชนะป่ะเกมเนี่ยคิดว่าชนะไหม
น่าจะ
เก็บ rune เหรอ เก็บ rune เหรอ
แม่งได้เห็ด
อย่าละเริงใจเกินไป
กูมาแม่งมาตอนแรกแม่งเปิดกันเลย แม่งไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
อย่า เปิดมาแม่งบวกเลย อุ๊ยหมา
บวกแล้วเนี่ย
แม่งบวกเองด้วยนะเว้ย
ประเด็นคืออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวฝั่งเรามีตัวเปิดป่ะ
ไอ้ มี
มึงเงิน
เอาจริงๆเลยปะล่ะ
บังเกอร์
คือว่า แม้ก็ต้องกันและต้นต้อง skill หนึ่ง แล้วเขาใบแค่นั้นแหละ
แล้วกู
แล้วเรา
แล้วทีม
ยืนให้มันโดน
ก็บิน
เราล้านซะ
skill
ขึ้นไปอันติ
อืม ทำไมบักเกอร์ได้
ได้เลือดแบบเร็วมาก
ไม่เข้าใจจริงๆ
อะ
อืมโอ้โหเกอร์มึงจังไรมากเลยเกอร์
มึงจะมา
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เขาที
หมี
โอ้ไม่ค่ายเร็วกว่านี้อะ
หมีทำไมหมีทำตัวอย่างนี้ double damage ยิงทิ้งแม่งโอ้โหเกอร์ทุบเลยน่ะ
ดับเบิล
double น่ะเอา มังกี้อะเกอร์ทุบมันดิทุบดิเออทุบ นั่นเกอร์แม่งลาดอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเรายิงผมได้เมื่อกี้
มึงตอแหลปาร์เกอร์
เออเกอร์แม่ง
เอาจริงๆเฮ้ยโห
โอ้ ย ตายแล้วก็ นี่ไง เพราะเกอร์ไงล้านเนี่ยทำให้เพื่อนตาย
เอามานานไหมพวกเรา
ไม่เอากูยิง
รีหน่อยดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มานา
เอาไม่ปรึกษากูเลย โอ้โหเลือดแบบเหลือติ่ง
โอ้ยฟินโซ
ขอตีก่อน
เอ้า
วินอด
อะไรวะ
อดวินอด
อะไรอะ
หนีแม่งอันติ
ต้นอด
อันดีเลยใคร
อันตีใส่ตัวที่ต้นกำลังไหม้เอ้ยตัวที่ต้นกำลังอะไรวะ
กำลังซูมเลยวอร์เดนเลย
กำลังซูมอ่ะ อีกนิดเดียวมันก็ซูมติดอ่ะแล้วเขาก็ติ
เขาเรียกว่าเกรียน
เดี๋ยวกลับบ้านนะ
อุ้ยอุ้ย
กูละค่ะ
นี่ไงมีลาดคีปไง
ไอ้ห่าเมื่อกี้ไหมต้นกำลังซูมซูมได้เสร็จยิงดังพวก
เราไม่สนคีปเลยนี่หว่า
เฮ้ยมังกรมันเริ่มตามเราทัน
เราไม่สนคีปเลย
กูว่าแม่งทำไม
แล้วอะ
ซูมแม่งไม่ กูดาวไว้
ไหวแล้วไหวแล้วไปทิ้งเลย
กูตาย ศูนย์ค่าหนึ่งแอสซิส10
ว่าจะสิบ
ได้7ตาย3แล้วเซต4
เขาแอดซิสสี่ครับ
เนี่ยเกอร์แม่งลาดให้เกิดนะเว้ยเกอร์
เออ
เขาล้าเกิดแน่นอนอ่ะเกิดจะช่วยทีมด้วยเขาอ่ะ
กูอะล้าแล้วแม่งโดนล้านอีกที
โดยบัตรฮันเตอร์
เอาไงดีพวกเราบวกหรือ
จะบวกก็บวกไม่ว่า
เล่นแม่งเลย
รอให้มันเกิดอ่ะเอ้ยรอให้มันเปิด
โคตรด่าเมื่อกี้ตึ้งหลังซูมดังปก
เอาเปล่า
เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
เอาเลย
เนี่ยกูยืนรอแล้วเนี่ย
แล้วแต่
แม็กเปิดหน่อยเซ
เปิดยังไงอะ
แล้วเขาจะใบ
เดี๋ยวค่อยบินเข้าบ้านอ่ะ
มายืนเปิดแล้วมายืนเปิดแล้ว กูอย่างนี้เลยแล้วกันมึงยังไงวะ เอาเปล่าเอาวะล่ะกูอันตีเลยเอาวะล่ะเอาวะล่ะ เอาวะล่ะ เอาวะล่ะเอาวะเอ้ยไม่เอาไม่เอา ให้ได้ให้ได้หมีให้ได้ เออเกินแมงลาดอีกแล้ว
เฮ้ยกดผิด
อีโบ กูเรียกเลยอีโบ
พระเจ้าสายฟ้า
ไว้ในดาบแสงแล้ว
เกอร์ล้านไง
โอ้
ไม่คือมันยิงเต็มตัว
ลาเมนด้า มังกี้ซูมังกี้
โอ้โห
เออ
ไม่
โอ้โห
วาเดนอะวาเดนอะวาเดนเนี่ย
มันคิวสามทำไมวะ
โอ้โหตรงนี้
เมื่อกี้กูเห็นสเกล
หายไปแล้วเอ้ยหมี
ดูเลย
ไอ้ตอน
อะไรเล่าอะไรเล่า อ้าวเกอร์แม่งอีกแล้วอีกแล้วนะเกอร์อีกแล้วนะเกอร์
เฮ้ยได้จริงเหรอว่าเมื่อกี้จ่ายยิงช่วยเฉย
หรอ
ตอแหลตอแหล
แหมเกอร์หลายครั้งแล้ว
เอาจริงๆเฮ้ยจริงๆจ่ายยิงช่วย
มึงหลายครั้งแล้วเกอร์ ไม่ต้องมาตอนแหลเกอร์หลายครั้งแล้วเกอร์
จ่ายยิงช่วยมันได้อะ
หลายครั้งแล้วเกอร์ไม่ไหวแล้วนะ
จริงๆมันจริง
ไม่ไหวแล้ว ขอรีมานาหน่อย
ได้ดาบแสงแล้วได้ดาบแสงแล้ว
ขอรีมานามาไอ้เกอร์
เดี๋ยวรีบนะให้โทรก่อน
เออดีมากน้อง
เออก่อนนะเว้ย
ตี อะไรวะโอ้ นี่อีกแล้วไง
เนี่ยดูดิ
อีกแล้วไง แม่
เฮ้ยแต่นี้มันล้านมันดีว่ะ
แม่ง skill แบบเรียบๆง่ายๆเลยอะ
งล้านไง เกอร์เดี๋ยวเพื่อนไม่เกิดนะเว้ยนี่กูจริงจังนะเนี่ย
ล้านมันดีว่ะ
กูจริงจังนะเกอร์
เอ้ยจริง
เยี่ยมมึงดูมึงก็ไม่ได้
<laughs>
ๆเขาเยอะวะ
อุ๊ยอย่าไม่ เอื้อเอื้อ
เอามึง
แน่อีกแล้วไงเกอร์อีกแล้ว
โอ้ ไอ้เกอร์
กี่ครั้งแล้วเกอร์
มันเดินเลยเกอร์
ไอ้หัวกล้วย
skill สามมันแรง
เกอร์กี่ครั้งแล้ว
สามมันแรง skill สามมันแรงเว้ย
นี่ไอ้เพร์ลแม่งลาด
เอาก่อน
นี่ไงเกอร์ไม่ช่วยไง
เอาดิเกอร์เอาเลยคิวดิ
ไม่ช่วยทีม
ไม่
ไม่
อะ
คิวอ่ะ
มันไม่เกิน
กูช่วงนี้มึงเลย
ทำไมเกอร์ไม่คิววะเมื่อกี้
โอ้กูซื้อใบมา กูซื้อใบแยกล่างมาไม่น่าเชื่อ
เพื่ออะไรเดี๋ยว
มันกดซื้อของอัตโนมัติ เอ้ยเรา ต้องให้มันรู้เว้ยเอ้ยมึงมีแยกล่างนะเว้ย
มันเดินเลย
ตีหวาดแม่งเลย เนี่ยอัลเทอรี่เนี่ยมึงยังไงวะ
โก้
อีกแล้วไอ้เกอร์
ไอ้เหี้ยมึงจะอิ่มแล้ว
โอ้โห
ต้นตีนเลย
แชมเปี้ยนออฟนัวแล้วเว้ยแชมเปี้ยนแล้ว
เกอร์มึงต้นตีนมากอะ
เฮ้ยไม่ต้องช่วยปาร์กนะตอนมันใกล้ตายอ่ะ
โอ้โห
เออฆ่าแม่งเลย
เดี๋ยวเขาเอาใบแม่ง
เออพอมันบิงไปเอาใบแม่งเลย
โอ้โหยายอะ
<laughs>
ตอนนี้ขอ
ไม่ต้องให้มัน skill แล้ว
ไอ้ยะไม่หนีหนียา
หมีมึงไล่
โอ้ย หมันไส้โอ้มาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วระเบิด
เออ
เฮ้ยเรือ
นี่ไง
โอ้หมีมึง
เย้เกิดไปเลยอ่ะ
เล่นห่าอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยหมีมาเอามานะหมีมาเอามานะ
ขอบคุณและเราให้เลือดนาย
ไม่ต้องเว้ย
<laughs>
เฮ้ยขอ
เหี้ยแม่งเหี้ย ไป
เราให้เลือดนาย
เอ้ยเอ้ยอะไรอะ
วาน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 ฟ้าเที่ยง โอ้ยตายตายตายจบจะตายแล้ว
โอ้โหดูเลือด
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บจัง
โอ้โหทุเรศเนาะ
เฮ้ยเอ
พี่แพงกำลังขึ้นไป้ใบเลย
ย
เดี๋ยวกูได้ตังค์นึง21 บาทเมื่อกี้
ขอร้องจากเขา
<laughs> ดีใจนะ ไปฟิน
มีไอ้กู
<laughs>
ไอ้เบนเซ่
บวกว่าบวกว่าเปิดเลย
มึงเปิด
มาแล้วแม่งโอ้
นี่อ่ะเปิดแล้วเนี่ยเนี่ยไม่ตามไงโอ้ยเกอ
ก็ต้นไม่ตามอ่ะ
เอาแล้วใบกู มึงใบกู มึงใบเรียงตัวเลยใช่ไหม
โอ้โห
กูจะใบ้คนทุกตัว ไอ้ต้นตาย
ได้ที่หนึ่ง
อุ้ยอืม
อู้เสียงใหม่
อืมเรียบร้อยกูได้คิวไม่ให้ใครล้านหรอก
รีมานาย
เฮ้ย เออ
เฮ้ยรีมานาหน่อยพอรีมานาหน่อย
มาแล้วมีมา
ได้ได้ ต้นเราให้เลือดนายไปแล้ว
เดี๋ยวเรารีมาให้หมีมานี่
กูว่าได้มัน
หมีแม่งเกรียน
กูยิงอย่างแรง
ยิงแรงนะต้นจริง
ถ้าเกิดกูมีเบอร์เสิร์ฟนะ
<laughs> ยิงแรง
ๆยิงแรงเลย ยิง200อ่ะดูดิ
เออ
เย็ด
เย้โพสใจดีอ่ะ
มึงว่ามึงขอ
เอออย่างงี้
ซัพพอร์ตซัพพอร์ต
โคตรเต็มหัว
เมื่อกี้เหมือนเพจดาวตก
อุ้ย อุ้ยยังไงเล่ายังไงเล่า ยังไงเล่า
โอ้ปิ้ว
อุ้ยมันจะวางอะไรเยอะแยะวะ
ไหนก็เอาเดี๋ยวให้ดูดิ ไม่กล้า
เอาวอร์เดนมึงสร้างมึง
เฮ้ยหมีไปวะ
กูไม่อยากให้มึงได้คิวเคอะ
เย้โพใจดี
เป็นไงเธอโพใจดี
โพใจดี
แมงซูมกู
สปอร์ตสปอร์ต สปอร์ต
ไอ้เฟิร์
อันติไม่ได้สักตัวเอ้ยได้มังกี้เว้ย
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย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  ซูมซูมมันซูม
ไอ้ห่าแม่งเอ้ยโดนลากหมด
เอ้ยแต่ฝีมันต้องลาทีไม่ใช่เหรอ
ร้านพี่อะมึง
โอ้ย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 เอ้ยหมีไม่ตายเว้ย
แม่ง
หมีบอกเคล็ดลับไม่ดิ
เข้าใจป่ะว่าพี่อึด
เอ้ยวาน
ยังไงวะ โอ้โห
เฮ้ยโหจะล้าสักหน่อยอะไรอย่างงี้
นี่ไง
กูกลับบ้านแล้ว
จับสโลมันไว้
พอใจแล้ว
นี่ไง นี่ไงบักเกอร์
เอ้ยเมื่อกี้ skill มันไอ้นี่ไว้ skill
ไม่ต้องตอแหลเลยเกอร์
มึงอย่ามาตอแหล
หนึ่งไง skill หนึ่งอ่ะมันลดเลือดติดพิษด้วย
ไม่มึงตอแหล มึงตอแหล
skill หนึ่ง ป้าเขาให้ skill หนึ่งเขาอะ
มึงตอแหล
พอเหอะพอเหอะพอเหอะ
ตอแหล
ยิงแรง
เห็นวาดเห็นวาดเดี๋ยวเก็บวาดก่อน
เออหมีอย่าไปทำมันเดี๋ยวมันยิงแรงเดี๋ยวมันล้านเรา
เอ้ย
เออว่ะงั้นให้มึง
อุ้ยโดน
ไอ้สัตว์
<laughs>
แม่งไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงนี้แหละ
รอมันเปิดละ
นี่ คือกูซ่าเว้ยอู้
โอ้ double damage ไม่เข้าดีกว่าเรา
ป้าถอยเถอะ
ใช่ เดี๋ยว immortal จะหายก่อน
ปากเก๋าอ่ะมันซ่า
มึงอย่าห่วงอิม
เดี๋ยววาดฟ้ากัน
เออ
เราไม่ได้เอาป้อมเลยเนี่ย
นกมึง ไม้กูดิ
กู
คิวไม่ต้องอยู่ในป้อม
โอ้ ปักเกอร์มึง
ไอ้ป้า
เอา
ใครได้วะไอ้แม็ก
เอา
ไปกลับเถอะพวกเรา
งง
มากบมากลับอะไรปักเกอร์
สเกลซูมไหมเมื่อกี้
โอ้เมื่อกี้เหมือนกูเห็น โอ้ กูไม่น่าจะเดินมา โอ้มาแล้วอันตี
เกอร์
โอ้หมา วินวอล์ก
อย่าทำเพื่อนนะเว้ยอย่าทำเพื่อนนะเว้ย ขึ้นเลยนะ
ไอ้หมี
ต้น มีคนตีน
แม่งหาวอ่ะ
จะเอาไอ้ต้นตายเลย เดี๋ยวออกบิงเนี่ย
กูละเครียดกับมึง
ไม่เครียดกับกู
ยังไงวะ
สูงไม่เลย เอ้า กระสุนแม่งจะ วิ่งอยู่แล้ว เลแม็กเปิดอันติว่า
มันตีไปแล้ว ใครใบ้กูวะออกวาเดน กูนึกว่าหมี
โอ้
โอ้โหเกอร์
โอ้
มันจังไรงี้วะ
เป็นไงล่ะไลลามึงเจอกูยิง
โอ้ยมีใบไหมวะ
หมั่นไส้
แม่ง
ปาร์คเราให้ skill หนึ่งนาย
เอ้ยพอพอ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูไปออกพายุ
มันอิ่มแล้วเว้ยฆ่ามันมันอิ่มแล้ว
เออมันดีไม่ได้ฆ่ามัน
ไม่ได้เว้ย
พอหนีพอเราขอร้อง พอ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอ้า
ช่วยไม่ได้เลย
มันต้องเชื่อ
มึงตอแหลอะไรวะวอเตอร์
ดูมันจะลาด อ๋อดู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 
ดู
นี่โอ้โหนี
เจ็บตลอด่ โอ้
ไม่ร้านล่ะ
มันกะล้าด้วยแต่มันไม่ได้กะว่าเลือดมีเยอะเกินไป
ดู
<coughs>
เออไอ้ต้นไม่เอาให้ตายวะ
เอา
ไม่รู้
หายไปไหนแล้ววะ
โอ้ยต้น
โจ แม่งหายไปไหนกันหมดวะ
มันอยู่นี่ไง
แบบจิตสัมผัสเลย
แม่งยืนตีคลิป
แม่งยิงเลยคีบแม่งไม่สนเพื่อนเลย ต้นปะ
อืม
ไปเราอินดี้
โมโท มัน
ไอ้ต้นเดินไปอีกแล้ว
ฆ่าบักเกอร์ดีหมันไส้
เออข้าวเบอร์เกอร์ดิเบอร์เกอร์มันอิ่ม
โอ้โหอย่า
แม่งร้านอิ่มเลย
โอ้เมื่อกี้กูเห็น
อุ้ย อือหือ
เอ็งมาทำไม
ไอ้โบ
ให้โพมั่งเหอะข้าว่าเดี๋ยวโพแม่งไม่เกิด
ต้น
สงสารโทมากอ่ะเอ้ยวาเดนเวล17แล้วอ่ะ
สัส
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเหลือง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 
อุ้ยเมื่อกี้กูเห็น ปลาโอ้
อาร์เทอรี่
เอ้า
ไม่ได้แล้วอาร์เทอรี่
เหนื่อยวะ นี่
ดัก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 มันดักมัน
แม่งฆ่าเพื่อนเราเราต้องฆ่ามันคืนเนี่ย
สตัน สตันโอ้โหหมี <laughs> แต่ไกลเลย
โอ้ ขอ
อะไรเขาต้องตีนะ
มอท่อเหอะอยากฟังอีก
อุ้ย ยังไงล่ะ
กูซูมรอกูซูมรอกูปับ
ยังไง เกิ้งไม่ได้ล้าหรอกเกอร์ อุ้ย
กูใบตัวเองด้วยเป็นไงโหดปะล่ะ
คนเล่นเลย กูคิวไป7 ตัว
ไม่กล้าเข้า มันเยอะ
อุ้ยทำอะไรทำอะไร มังกี้ทำอะไรโอ้โห
โอ้
หมี
ย
แต่ไกลเลยนะหมี
ช็อต โคตรแรงอ่ะ
ตัวเด็กทำไมแรงกันวะหมี
ใช่แรงมาก
ตัวเด็กแบบว่าแรงมากอ่ะ
damage มา
ดูข้างบนนะไปข้างบน
ไอ้ต้นไปไหนวะ
ยังไงเล่าสเกล
ไฟกูก็เล่าไฟกูก็ นี่แน่
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โห
อันติใส่หน้า
เกอร์แม่งกวนตีน
ไอ้ตาไอ้สัตว์
เกอร์จะไปดันป้อม
นี่ double double เหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้ออกเลยวะอ๋อเลยละ
มึงเอาไปเลย คุ
<coughs> อืม
กันแม่งหนี
damage 300
กันมันกัน
อ๋อพอ
กันมันกันมัน
เฮ้ยเราไปช่วยแม่
ไม่ตลอดเวลา
เออโพ ไม่ได้แดกกูดอก
ด้วย
ตายมึง
นี่
ตายตายตาย
ไอ้หมี
เกอตายเปล่าเกอตายปะ
ไอ้หมี
ทำไมเกอไม่ตายวะ
ไอ้หมี ไอ้หมี ไอ้หมี
ไอ้แม็ก
ไอ้
อะ
ไอ้เหี้ยกูไม่
หมี immortal ไปแล้วอ่ะ
เกอตายป่ะเมื่อกี้
พอหมีเลิกเล่นด้วย
ใครฆ่าเกอได้วะ จะกราบตีน
กูนี่ไง
เยสหมี
กูฆ่าไป
วันจันทร์เอาไปเลย5 บาท
เยี่ยม
โอ้โห
เยสหมี
โอ้โห
โคตรเหล็กแดงเลยโล
หมี บางทีก็ลาดไป
จะมันนะใครเป็นฉายามันวะ ใครเป็นฉายาปากวะ
โอ้หมดเลยไม่กูบุ๊บ ไงละมึงมังกี้มึงเอ๋อเลย กูมังกี้รอ
เฮ้ย เออโดนลุม
อืม อะไรมึงปีนไอ้ยไม่ปีน
ดูของตะเกาดิ
หนีก่อนหนีก่อน
ตะเกามีของแค่นั้น ตะเกามีแค่รองเท้ากับจอกเกาะ
อะ
Regeneration โหบ้าอย่างหมีอ่ะ
เราสามไม่คิวนายนะเว้ย
ใบแม่งไอ้หมี
มาแล้วเว้ยมาเด็กเลย
ขาดอยู่อะ เขาขาดอยู่อะนะ
จุ้งจุ้งเลยอ่ะ
อะไรมึงสเกลมึงไฟกับกูว่าเราเกา
อ๋อ
กู
รอแม่งเลย
เชื่อกูว่ามันกล้า
สวามาเกา
เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้โหนี่ไงแม่งมาแล้วกูวินรถ
ตาย
ตาย
ตอน เกิดยัง
อะ ยังเลย
ใครตุ๋ยใครตุ๋ย
ดูของกูดิ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ก็ทำไมถึงไม่เกิด ไอ้ปลาแม่งรัดกู
เฮ้ยยังไม่คิวเลยหลังๆเนี่ยโอ้โหพ่อมี
ปากลาดอ่ะปากลาด
แล้วขอร้องเลยเพื่อน
ตีแดง
มีมึงใบให้กูดิ
จะเอาอ่ะ
เออ
เอา
กูตีแข่งกับวะ
<laughs>
โอ้ โอ้โห อันติเพื่อวอร์เดน
ลาไม่มี ลาเว้ย
เออ
ดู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 ไปแล้ว
ตาย แม็กทำอะไรวะ
นี่ทำไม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  โหดโหดโหด
น้องน้อง
โหด โหด
อะไรวะ
ลูกน้องนี่ไง
โหดทำไมเราทำไมเรา ทำไมเรากลัวที่ไหนกลัวที่ไหน
มีแต่เกาเกิดเลยเฮ้ยมีหวานกันเลย
นี่
ตอนตีวัด
ขี่ป่าโหดเสมอ
โอ้โหมึงมาเฉาะแต่กูเนอะสเกล
อี
เดี๋ยวเกากลับมาเลย
เออ
ไม่เราโดนเกาคิว ก็ออกอะไรต่อ ออกอะไรวะ ทำไมเล่นเลย
เอาดิ
หลัง
ไอ้ต้นกูยังไม่เห็นมึงซูมได้สักตัว
นี่ไงกูซูมได้แล้ว
นี่
ฟองแตก
ภูมิใจนะ
ก็ได้เขานายได้เฮดนายต้องได้
ไปไหน
damage ด้วยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยวาเล่นวาเล่นไม่
เฮ้ย
อ่ะไอ้ต้น
โอ้โห แม่งยิงอย่างแรง
อ่ะ แม่งลุมกูทำไมเนี่ย ตายฟ้าตาย
โอ้ใครใบ้วะ
ใครไม่รู้
ใครเป็นใบ้วะ
ใครไม่รู้
เดี๋ยวต่อยหน้าเขานิดนึง
อ้าวจะเอาอะไร
ไม่
แค่เกมคิดอะไรมาก
อ่ะแล้วหมี แค่เกมคิดอะไรมากล้าอะล้าอะ เอ้ย
เอา
เยี่ยมอาต้น damage ไป
อะไรวะ
เป็นแม่งไง
ลาไปจนวินาทีสุดท้าย
อุตส่าห์ไปเอาคองอ่ะ
เกมไม่อย่าไปคิดอะไรมาก
แทงป้อมแทง
คลิปยังไม่ให้อ่ะคิดดิ
ซีใส่ลุงเลยอ่ะ
ตัด แทงป้อม
ยิงมันยิง
ให้จบก่อนให้จบก่อน
ตอนจบไปตัวเองอะ
ฉายาฉายา
เฮ้ย
ฉายา
ฉายาอิมมอร์ทัล
นี
ทำไม
ชัวร์ไอ้ปาร์กอะ
่
นี่ใช่เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าอิมมอร์ทัล
ไม่ใช่
ฉายาหรอก
ปักเกอร์ตาย
บักเกอร์ได้อิมบักเกอร์ได้อิม
เอ้ยปักเกอร์หายาอิมนี่ว่ะ
เขาอะฉายาแล้วค่าติดต่อสามตัวไง
เกียน
ชื่อเล่นชื่อแฮก
ใครต่อสามตัวโดยไม่ตาย
ได้ประมาณ 2 วันได้
มึงดูกู
immortal
นักอนุรักษ์นิยมขี้ป่า
ทำไมไม่เป็นคนเงี้ย เอ้ยไอ้ต้นนี่หว่า
เอ้ยเขาไม่มีฉายาจะให้เหรอหรือว่าไงวะ
คลิปอะ
ไม่รู้
ไม่รู้ เรื่องคิว
ฉายา
ไหน
แต่เราคิวเยอะสุดเลย
ดู score kill ดิ
กอคิวกับปิดเดียว กอคิว
เก้า
โอ้คิวที่26 เลย
เก้าตัว ตายเยอะสุดในเกม
คิว26อ่ะ
เข้าตัวตายเยอะสุดในเกม
แอดติด34อ่ะ
แม่ค่ะ
ตี 37อ่ะ
ของเขาไอซี19อ่ะ
assist เรา28
แม็กมึงยังได้คิว
แล้วค่า 23
เอ้ยสงสารพ่อดิโพดิ
ก็คือสี่ตัว
assist 40เองอ่ะ40เลยอ่ะ
เออโหไอซี 40
สงสารโพมากอ่ะใคร
รักโพมากเลย